ตามที่ปรากฏข่าวในสื่อต่างๆ ว่านักเรียนม หก ถูกบังคับเข้าค่ายรอดอเขาชนไก่ ตรงวันเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ทำเสียสิทธิ์ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ในฐานะหน่วยรับผิดชอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหารของกองทัพบก ขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน จัดตั้งกองอำนวยการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหาร ณ เขาชนไก่ จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่ สี่ มกราคม ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อทำการฝึกภาคสนามให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่ สอง ถึง สาม ส่วนกลาง และชั้นปีที่ สี่ ถึง ห้า ทั่วประเทศ โดยจัดเป็นผลัดๆ ละ สามถึงเจ็ด วัน ตามแต่ละชั้นปีชายหญิงคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันเลือกตั้ง เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารที่มีสิทธิเลือกตั้งทุกนาย ได้ไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร โดยโรงเรียนรักษาดินแดน ได้แจ้งให้สถานศึกษาที่เข้ารับการฝึกในห้วงตรงกับวันเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดำเนินการแจ้งนักศึกษาวิชาทหาร ยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน ก่อนวันเลือกตั้ง เลือกตั้งล่วงหน้า ส่วนนักศึกษาวิชาทหารที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า และประสงค์ไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถขอเปลี่ยนไปฝึกในผลัดอื่นที่ไม่ตรงกับวันเลือกตั้งได้ รวมถึงหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจะอำนวยความสะดวกปรับแผนการปฏิบัติ โดยประสานข้อมูลและวิธีปฏิบัติกับสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้ใช้สิทธิ์อย่างครบถ้วน ทั้งนี้รวมถึงการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารในส่วนภูมิภาคด้วย หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ยึดถือนโยบายกองทัพบก สนับสนุนการใช้สิทธิ์และการทำหน้าที่ตามกฎหมาย ภายใต้ระบอบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แฮชแท็ก รด หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เขาชนไก่ เลือกตั้ง ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลือกตั้ง หกเก้า เรื่องข่าวเรื่องใหญ่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าฟังไม่ขึ้น สรุปคือต้องให้เด็ก สิบแปด รับผิดชอบตัวเอง ไปลงทะเบียนล่วงหน้า หรือไม่ทำเรื่องเปลี่ยนผลัดเอาเอง ซึ่งมันทำให้มีความเสี่ยงที่เด็กจะไม่ได้ทำเรื่อง หรือลงทะเบียนอยู่แล้ว แค่วุ่นวายกับสอบเข้ามหาลัยก็เครียดอยู่แล้ว เหมือนกับผลักความรับผิดชอบไปให้เด็ก สิบแปด เอาเอง แทนที่ผู้ใหญ่จะลดภาระเด็กได้ โดยการปรับไม่ให้ฝึกวันที่แปด คอมเมนต์ต่อมาอธิบายความสำคัญที่จำเป็นต้องฝึกในวันที่ แปด ให้ทราบได้ไหมครับ จะได้ให้เด็กพิจารณาความสำคัญ และอยากทราบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องที่กำหนดการฝึก มีความสำคัญกับการฝึกในวันที่ แปด กับการเลือกตั้งและลงประชามติอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาทหารเรือผลัดสี่ที่จะถึงยังเลื่อนไปเข้าวันที่ สิบเอ็ด ได้เลย ให้ไปใช้สิทธิ์ คือยังไงเป็นลดคะแนนหรือบังเอิญโดยไม่ตั้งใจ คอมเมนต์ต่อมาเลื่อนการฝึกไปอีกสัปดาห์ก็ไม่เดือดร้อนอะไรกองทัพหรอกครับ คอมเมนต์ต่อมาแต่ประชามติต้องลงวันที่ แปด คอมเมนต์ต่อมาตอบแบบนี้เด็กๆ เหมือนเธอต้องยอมแล้วล่ะ ถ้าเลื่อนก็ไม่ได้ไปกับเพื่อน ไม่แน่รอบหน้าตรงวันสอบเข้ามหาลัยอีก คอมเมนต์ต่อมาสรุปคือยังไง แจ้งล่วงหน้ากับโรงเรียนแล้วงี้หรอ คอมเมนต์ต่อมากรมประกาศมาสิ เลื่อน ให้นรทำเรื่องทำไมม หก ชีวิตเขาวุ่นวาย เครียดพออยู่แล้ว ไม่เข้าใจระบบราชการ อะไรไม่ใช่ปัญหา ก็ทำให้เป็นปัญหา คอมเมนต์ต่อมาเด็กรอดอบอกเลย เลือกส้มน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาเขากลัวเด็กรุ่นใหม่ไม่เอาการเมืองไดโนเสาร์แล้วมั้ง คอมเมนต์ต่อมากกตมีไว้ทำไม คอมเมนต์ต่อมาเด็กที่เลือกได้คือเด็กที่เกิดก่อน แปด กุมภาพันธ์ ซึ่งมีค่อนข้างน้อย แต่ก็มีนะ แต่ส่วนน้อยที่เด็กม หก จะเลือกได้ ส่วนมากจะยิ่ง สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด ด้วยความเคารพ แต่ก็มีที่เขาต้องไปใช้สิทธิ์ ซึ่งทางโรงเรียนต้องรู้ เพราะมีประวัตินักเรียน แต่ถ้าเลือกตั้งท้ายปี อันนี้แหละม หก ส่วนมากต้องไปเลือก แต่ยังไงถ้าเขามีสิทธิ์ เขาต้องได้ไปใช้สิทธิ์ ไปทำหน้าที่ด้วยเสรีภาพตามกฎหมาย ด้วยความเคารพ แต่ก็จะเย็นๆกันนะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาแต่แก้รัฐธรรมนูญ มันลงล่วงหน้าไม่ได้นี่ เพราะว่ามันลงประชามติเห็นกับไม่เห็นชอบไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาตัดกำลังไปได้เยอะตามแผน คอมเมนต์ต่อมาบัตรเขย่งก็มีมาแล้ว รอบนี้อาจจะมีบัตรกระโดดบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากว่าจะกู้ชื่อกลับมาให้คนไทยรักได้ มันไม่ง่ายเลยนะครับ อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาแลกกันเลยครับ อย่าเป็นเครื่องมือใครเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเพราะรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่เอาการเมืองไดโนเสาร์แล้วไง คอมเมนต์ต่อมาแล้วประชามติวันที่ แปด ล่ะ คอมเมนต์ต่อมากลัวเด็กรุ่นใหม่ขนาดนั้นเลยหรอจับไดโนเสาร์ คอมเมนต์ต่อมาทำเป็นดัดจริตรักชาติรักประชาธิปไตยขึ้นมาทันที สมมุตินะเขากำหนดว่าวันที่ แปด เป็นวันที่ต้องไปลงรบ แต่เขาให้ไปทำอย่างอื่นแทน จะออกมาดิ้นแบบนี้ไหม ทำไมไม่ส่งฉันไปรบ ฉันอยากจะไปรบ ทำให้ฉันอดไปรบ ทำไมต้องมาเรียกฉันให้ไปที่อื่นในวันที่ฉันจะได้ไปลงรบ กูรับรองได้ว่าไม่มีออกมาดิ้นแบบนี้หรอก มีแต่จะเกาะปี๊บดีใจที่ไม่ได้ต้องไปรบ ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ